จากกรณีดราม่าติ๊นา ศุภนาฎ จิตตลีลาสาวหล่อที่มีประเด็นกับอิงฟ้าวราหะที่ก่อนหน้านั้นติ๊นาไปเที่ยวสิงคโปร์กับอิงฟ้าและมีการคอไปหาอิงฟ้าขณะทำงานอยู่และต่อมาเพื่อนๆของติ๊นาลงสตอรี่ติ๊นากำลังวิดีโอคอลกับอิงฟ้าทำเอากลายเป็นประเด็นร้อนแรงจนน้ำหอมแบรนด์ดังสั่งยุติสัญญาจ้างกระทันหันหลังกระแสดราม่าเริ่มร้อนแรงขึ้นทวิตเตอร์ของอิงฟ้าวราหะก็ได้มีการโพสต์ทันทีหลังเกิดดราม่าสตอรี่ดังกล่าวระบุว่ามันไม่มีอะไรทั้งนั้นเป็นการโทรมาให้กำลังใจเรื่องดราม่าการประกวดที่กำลังเจอเพียงแค่ช่วงวินาทีสั้นๆในสถานะเพื่อนที่รู้จักคนหนึ่งเท่านั้นหยุดโยงหรือสร้างความสัมพันธ์ในสถานะอื่นครั้งนี้ยืนยันแล้วและถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนี้จะไม่ขอตอบเรื่องประเด็นบุคคลนี้อีกและต่อมาอิงฟ้าก็ได้มีการทวิตข้อความต่ออีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าต้องการอะไรแต่อย่าทำแบบนี้ถ้าหวังดีกันอย่าติดต่อหรือพยายามทำแบบนี้ขอให้จบกันและฟ้ากับบุคคลดังกล่าวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันต่อจากนี้จนทำเอาเจ้าของน้ำหอมแบรนด์ดังต้องออกมาชี้แจงกับกระแสดราม่าดังกล่าวคุณทรายเจ้าของบริษัทมาดามฟินแถลงขอรับผิดชอบและกราบขออภัยทุกความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนื่องจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นก่อให้เกิดความไม่สบายใจและก่อให้เกิดความเสียหายแก่หลายๆฝ่ายทางมาดามฟินต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้นและทางเราไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะออกมาแสดงความรับผิดชอบในครั้งนี้ทางบริษัทมาดามฟินผู้ว่าจ้างจึงขอยุติสัญญากับนางสาวศุภนาฎ จิตตลีลาผู้รับจ้างโปรโมทสินค้านับตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปซึ่งน้ำหอมมาดามฟินก็มีอิงฟ้าวราหะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยคาดว่าทางเจ้าของแบรนด์เกรงว่าจะเกิดความไม่สบายใจของแฟนคลับและหลายๆฝ่ายจึงต้องยกเลิกสัญญาจ้างติ๊นาออกไปก่อนและล่าสุดหลังเกิดกระแสดราม่าเลิกจ้างก็พบว่าใน IG ของติ๊นาก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวหรือชี้แจงสาเหตุที่โดนเลิกจ้างแต่อย่างใดแต่ก็มีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า #ติ๊นาเพิ่งเคลื่อนไหวผ่าน Vivo จากดราม่าแปลจาก Google ได้ว่าวันนี้ฉันลำบากมากแต่ก็ขอบคุณที่อุดหนุน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ